สวัสดีครับอยู่กับช่องพัททีวีนะครับ วันนี้อยู่กับอ่า Stick War Legacy เหมือนเดิมนะสงครามขี้ก้าง เอ้ย ไม่ใช่ สงคราม ไม่ขีดไฟอืมวันนี้เรามาเคลียร์ภารกิจรายสัปดาห์นะไปเลย ทำลายรูปปั้นศัตรู โอเค เอา normal ก่อนปกติ โอ้ ยังไงดีวะ มันจะปลอมไหมเนี่ย เราพุ่งไปที่พ่อมดก่อนเนาะ ถ้าเหลือๆ เดี๋ยวจะเอาไปอัพ นักดาบ อืม ฐานคือไม่ได้อัพเลยอะ ไหน โอ้ฝั่งเขา เอ่อ โอ้โห อย่า อย่า อ๋อ โอเค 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 ตั้ง ตั้งแถวตั้งก่อน เดี๋ยวโอเคมันเราจะมาจัดการไอ้พวกคนป่ากันนะ คนป่าถือของอลังการมาก นี่ เสกออกมาหนึ่งตัว อ๋อ ลืมไปด่านผมเล่นแล้วนะอันหนึ่ง ด่านหนึ่ง โอเค เตียง เออ นักดาบเราจะตัวใหญ่ เอ้ย จะถือดาบแบบเหมือนเขาไหม ลองส่องเอามาก่อน ดูสิ งานนี้ไปไหน เอาไม่อะ ไปเถอะ โอเค มาละ บุกมาละ อืม อุ้ย จะบุกมาแน่เลยอ่ะ เราไม่น่าประมาทเลยทุกคน เออ ดูเสียดายเลยอ่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้ พ่อมดสอง สองตัวกำลังจะออกมา นี่ ไปดูสิ มาแล้ว นี่ไง สองตัว อันนี้เราจะไม่ประมาทนะ อืม กลับบ้านก่อนจะพุ่ง เผลอกด โอเค เตะเข้ามา ซิ่ง อืม โอ้เราจะได้ตัวที่สามแล้ว ไปเลยไป เลยเหรอฮะเลยเหรอ ตุ๊บอ่า เราเขาได้กำลังเสริมโอ้โห เรา ตีฐานเขาดีกว่า อืม อีกนิดเดียว โอเค ต่อ ทอดไข่ ต่อ ทำลายรูปปั้นโอ้โหให้น้อยกว่าเดิมอีก มาแบ่งปันนะแบ่งปัน โอ้ย ยังดีเราคนทองเราขุดอะ อืมคนทองเราขุดไว รอดไปรอดไป อ้ายเขาเป็นไฟฟ้าทำไงดีอ่ะ เขาเป็นประจุไฟฟ้าเออมีอันนี้อยู่ โอ้ยขุดไวขุดไว โอเคได้แล้วพอมดมาหนึ่งตัว นี่ อุ้ย เขาบุกมาแล้ว อะไร หึ อะไร อะไร นี่เรียบร้อย เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อน อึบ เอาบุกบุกบ้างถึงตาเราบุก อืม อะไรครับ อืม อะไรอะ ก่อนกลับก่อนกลับก่อนอ้าย <gasps> หูโดนกลางหลังเลย ไฟแรง <laughs> พบด <laughs> เออ ไปต่อ อือมันเอาพ่อมดออกมาแถมตัวใหญ่ด้วย คิดว่าพ่อมดตัวใหญ่แล้วเก่งเหรอฮะ อุ้ยทำไมเดินช้าจัง เดินช้ามาก จะสู้เหรอพ่อมดแวมไพร์ อืมไหน โอ้โห อืออือระเบิดระเบิด ระเบิดแล้วอืม มันมากฆ่าคน มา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  อืม โอเคเรียบร้อยเกลือบเกลือบ วิกตอรี่ โอเคด่านสุดท้ายแล้วอะไรอะอยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตก โอ้ให้มาสามสิบดี อืมอัพหอปราสาทด้วยแล้วก็ อัพพลธนูแล้วก็อัพหมวก ไหนอะฐานเขาเป็นไง นี่โอ้โห รีบรีบขุดรีบรีบขุด เดี๋ยวเราจะเสกพ่อมดออกมาเออไวเว้ยไวไวโอ้ยเว้ยเว้ยนะ นึกว่าจะช้านะ ไม่เป็น มาแล้วเหรอ อุ้ยน้ำแข็ง ไม่ต้องจัดการหรอกลูกกระเทียมหัวกระเทียม เดี๋ยวพ่อมดจัดการเอง มาอีกแล้วเหรออุ้ย ร้านนี้เป็นนักธนูด้วยโอ้ย พ่อมดเราทำซ่าเออเราไปดักหน้าบ้านเขาเลยดีกว่า อ๋อน้ำแข็งเหรอนี่ เอาละบุกหน้าบ้านเขา อย่ากลางพ่อมดกลาง พ่อมดกลาง ยึดที่หน้าบ้านเขาเรียบร้อยแล้ว ไม่สนุกเออมาแล้วมา นักธนูเหรอฮะ นักธนูนี่มันบั๊กนะถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆมันมันจะไม่ยิงนะ <laughs> ตัวเกมรู้ไหมเนี่ย โอเคพ่อมดตัวที่สองมาละ ตัวที่สามมาละ มาอีกแล้ว ทำไมยึดที่หน้าบ้านแล้วยึดที่หน้าบ้านแล้ว อืม ก็คือพระอาทิตย์ตกแบบ แค่เนี้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว พ่อมดไปเฮ้ย อืมนี่ไม่ทันทำอะไรพ่อมดฝั่งนู้นตายหาบละ ตัวที่สี่มาแล้ว ยึดที่หน้าบ้านเขานี่คือสนุกมาก อืมอืม ไม่ทันได้ทำอะไรก็คือตายหมดลูกกระเทียมแล้วก็หัวเล็กมาก นี่ต้องมีผู้นำนี่ท่านผู้เฒ่า โอ้บอสเว้ย โอ้ยถอยก่อน ให้นางออกมาเดี๋ยวเราจะตีนางไม่ได้นะนางเหรอ ยักษ์ชัดๆยักษ์ออกมาทำงานได้แค่แป๊บเดียวก็ ตายแล้ว อืม อุ้ยดีจัง <laughs> ยึดที่หน้าบ้านเขาเขาออกมามามาสู้เราไม่ได้ พ่อมดตัวที่อะไรเนี่ย โอ้มาเรื่อยๆเลย นี่ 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 บุกยึดที่นะบัดใหม่ก็ โอ้พ่อมด ออกมาแค่แป๊บเดียวโดนฆ่าตายเสียใจด้วยนะซ้ำเติม อืม มาอีกแล้ว คนธนูเหรอบักอืม อือพลังพ่อมดใหม่อีกตัวหนึ่ง อืม หัวกระเทียมตายไปแค่คนเดียวนะไอ้นี่หานี่ไอ้นี่จะตายละ เฮ้ยหัวกระเทียม มาละ คนธนูเหรอฮะ อือ ออกมาเท่าไหร่ก็ตายดูมีแต่ซากศพไอ้พวกน้ำแข็งเลย อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนธนูตัวไหน อืม อืมโดนยัดโดนยัด อืมเรียบร้อย โอเคชนะแล้ว <laughs> อ่า หมดแล้วเหลือแต่ฮาร์ด